ร้องได้ ขอดนตรีหน่อยพี่ครูบองหลาครับ โอ้บองหลาพดขยาอยู่ในคอไม้ไผ่ หัวมันยาวเกินกว่าใคร ปิดร้ายปิดร้ายมันมากมี ขอบอกน้องนางสามวัยและเจ้าหาดใหญ่ให้รู้ตอนนี้ หากเจองูพิษที่มี ตอนนี้ก็ชื่อว่ากูบองลา สวัสดีครับครับ นายสบายดีหรือเปล่าไม่บายมานั่งอยู่ใจเรา หน้าเวทีขอเสียงหน่อยอ้าว <laughs> คนปล่อยบ้ากับครูยังลุย บอกพี่ทองไม่หลอกใส่กระบอกกันกูก็ไว้บอกน้องนางซ้ำไว้ แม่อย่าใจกับน้องนางนารี พี่จะบอกการดาแม่งามตาพี่ก็บอกกันดี ก็บอกน้องนางนารีแม่คนดีแล้วกันงูบองลา จบไปแล้วครับเพลงงูบองหลา กูก็ร้องได้ปะนั้น มึงเออถอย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  เล็ก เพลงไรก็มึงเพลงไรก็ กูบองลา จุด เพลงกูที่มาตันกูร้องให้ฟังนะ เพลงกูร้องได้ในภาษาสมมติว่าเพลงนำกลางเดินนกกูร้องได้ภาษากลางอีสานเหนือใต้ ได้เพ่เออ ในลองเล่ที่ภาษากลางฟังครับ น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่น่าบังหรือไร เมื่อไรจะงาเพื่อนมาช่วยจับกันไขรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้องน้ำค้างที่หยดจากฟ้ามันเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครอง หากพี่เสนอและเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างจะเป็นน้ำคลองคู่จองจะเป็นคู่จาง จบไปแล้วครับ เพลงน้ำค้างเดินดกภาษากลาง ถ้าภาษาใต้หายเรือไปเลย ลองเลตี้ฟังครับ น้ำค้างเดินนกภาษาใต้ครับ โอ้ โอ้ น้ำกลางเดือนลก อีเจ้าเออมันตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่น่าบางหรือไร ก็ได้กะเพื่อนมาช่วยจับกันไต รู้ตัวหรือเปล่าว่าใคร คนหนึ่งชอบน้องเจ้าเอ๋ย น้ำค้างที่ยัดมาจากปากว่า เมื่อเป็นเจ้ายาปราตนากูรักรอง หากปีจะเด้อแล้วแต่ไม่ตอบสนองน้ำค้างนั้นต้องเป็นน้ำคลองกูจองต้องเป็นกูจากเจ้าเอ๋ย ถ้าป่าจ้าอีจานกลัวหน้าตายอยู่ตัวเดียว ฟังเด้อว่าเป็นภาษาอีสานโอ้ โอ้ โอ้ ว่าน้ำค้างเดียนกกมันตกลงมาแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วจะบรรดาวันยังไง สิมีผู้ใดมาเก็ตการไต่กับนวลละยอง มาเถิดแม่จอมขวัญตัวไงนั่นหลงฮักเจ้า มาเถิดมากักผู้บ่าว เถิดน้องเจ้านวลละงอง น้ำค้างแดนงกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วบนดาวเรือจังใด ที่มีที่มีผู้ใดเอ้าที่มีที่มีผู้ใดมาเก็ตการไต่ละกับนวลละงองมาเถิดกี่นางจอมขวัญมาเถิดละกี่นางจอมขวัญตัวไอ้นั่นเรื่องหักผู้สาวมาเถิดแล้วมาหักผู้บ่าวเออมาเถิดแล้วมาหักผู้บ่าวอีสาวและแม่นวลละงองปรับปรึงและกำลังชอใหม่ปลูกเอาไว้ที่ใดแดนดงรูปหล่อแล้วก็ออกมาโกรำวงรำวงสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าแล้วสารวันเอ้ย ภูเขาและจะกันแขวงหน้าแดดกาจะร้อนเพียงใดพี่ไปหาเธอจนไหนเป็นใต้จะไปหานักทะเลจะใกล้จุดนุกกันจังหน้า ลูกใครอะพี่โถโลกไอ้ตอง มารองเพลงเปรตจบนองไข่ตายอยู่ ในปันปลื้อในคลองเกิดวิกฤตการณ์อะไรกันเหล่า ใส่เอ็นเกขึ้นโขกหมดแล้ว โอ้แรงอันนี้มันแต่งแต่ห้องอะว้า แต่งไม่ได้วันนี้วันเสาร์วัน ใช่วันเสาร์เบาโจกจะโลกไม่ดี ห้าหกลิตรทำไรชีวิตความทุกข์นี้ลบถึงตัวพอว่า ปะ มันผอมมันเลยอะไร อะไร อะไร ไม่เก๊กตายแบบเรา ไงโต้กับมันพอเคยเด้อใช่อ่ะ พอเคยทำใจตัวเอียดตัวตรงนี้เอียดผมกันมันจนลงด้วยเพียก ไม่กูกูเตือว่ากูยังควันกูเชียงได้ตายหมดเลย ได้ไปได้แล้วก็ กูเครียดนักหน้าก็ไปไหนลูกตาม ลูกกูไม่ได้กำว่ามาเที่ยวอยู่ป่านนี้ ไอ้บริเวณนี้มันมา ตกใจเลยนายเปรต กับกูมึงอย่าไกเปรต ฮะ เฮ้ วันนี้วันเด็กเว้ย วันเด็กก็เด็กก็ทำตัวดีไม่ใช่เด็กมาเอิดยุก เอาเด็กดี เด็กดีทำเพื่อ ให้เลี้ยงพ่อแม่ป่ะนั้น ยังมาเฉย แม่ว่ามาตั้งเจอนมให้น้อง น้องน้อยถ้าว่ากูกับแม่มึงเหลือกันเจ้ปีแล้ว เกิดปลื้อเราเพื่อนพอกันลุยกลางบ้านแกออกปากได้มั้ง ชาติเวนกูพอ โลกมึงไงแกเออ ได้เมียน้อยเมียแต่งงานเหมือนเลย แต่ว่าไปอันนี้มูลกันนั้นเออ อันนี้มูลได้เรา กูกับแม่มึงไปเที่ยวกันเลยที่ภูเก็ตดูแต่กูไปว่า ตอนจนกับแม่ไปอันนี้มูลกูไปว่า ไป กูโยน้อย ตอนข้าไปมึงอยู่ไหนกูแล้ว ข้ารอบอยู่ไหนแม่มึง <laughs> ไงเป็นนิวอ่ะ แล้วกูเจียงใจควายแต่จริง ลูกพี่ทองลอยตอกเลย ผมเล่นจูดแล้ว มาใส่ไอ้เบล เจอเบล บอกตีอ๋อ คอบอย่าตีน้อง แล้วไปตีน้องทำไมพ่อดูดิพี่กอบยันเพื่อน แต่ตอนในโลกแรงกลางอย่ามันตองแดงอีตายโหง มันยันเพื่อนพ่อแลดิ เกกไอ้ผงก็ยังอ้าว เงาตำเต้าอย่างมันแต่งตายโหงเอ้ มาใจหวายเบล แม่หวายเมาเปร เปรไรเปรน้อง นู่นน้องรองอีตายแล้วไม่เปรนอน เปรน้อยกูไม่เอามาตีฮันละตะหนุ่งย้อนอ๋อ โอ้ป้าพวกเปรโลก อยากลองได้ตรงมันมันมันบ้านี่เด็กเปรตนี่ แล้วแมงทำไรบางทีอ่ะใกล้กล้อง ใกล้ดีใกล้มดต่างบ้านเลยใกล้ดี ใกล้เลยปัดลมตู้เย็นแกใกล้หมดแล้ว นู่นยังมองหุงข้าวเลยไว้ โอ้ร้อยปฏิ แม่ว่าตั้งกากล้วยกัน เท่าไรแปดพันเจ็ด ใจได้หนักหน้าก็ปิ้งตึงลำไปติดจวนของ ร้อย ฮัลโหลใจก็ได้ปนมานี่ ฮัลโหล มันพอจูได้แล้วอัน อ่ะก้องพอมึงเฉือ หินลับเบ็ดนี่แกใจเจ้าครับ อย่าเจ้า ฮัลโหล ที่ไหนอ่ะ อ้าว ทำไมไม่ใครรับสายวะไม่กดเลขตีเวอร์โอ้เออ ได้ตัวจับเหล็กออกตัวมึงกดเก่าตัว พอดีของกูเครื่องนี้เหล็กออกเสียด ใส่กดเหล็กซ้ำช่องตัวบัวกันเต้น แล้วไม่ออกกระเบนเหนือนั้น ตกกุ้ง ร้อยปอจูนะอย่าทำเต้าแต่งไป ไม่เบียร์กับผมกูเจ้ากูได้กอบคนจะกินอย่างจัวนี่เบียร์ก็มาไม่บนนี่ไม่กอบจนใจแตง พอเบียร์บาท ไปก็ลุงโต้ ลุงโต้เบียร์บาท เบียร์บาทใช้ยาแดงเลยให้เร็วแหม่ม ใช่กูก็เบียร์ใจใช้ยาแดง ไปนะกลับบ้าน ไม่ครับ แต่แม่มบันปลื้อว่าแกปล่อยลงมานี่ ฮัลโหล ใครอะ สัจจิประภาใช่ไหมว่า ใครเมียเขาเลยสัจจิประภา เออนี่พ่อนะ แม่ทำไมปล่อยลูกมาเนี่ย อ้าวไปโรงเรียนอะไร เรียบร้อยแล้ววันนี้วันเด็ก แล้วทำไมไม่ไปรับอ่ะ แล้วรถไปไหนหมด กันเบนซ์ล่ะ รอตู้ เห็นไหมเอาไปป้า แล้วกันบีเอ็มโซ่หลุด อ้าว เออเออ ไม่ได้เรื่องแล้วเรื่องโน้นอ๋อ อ้าว ก็ให้โอนสิ โอน โอนง่ายไปก่อนเออ ให้โอนนะนะเออเอา บอกว่าให้โอนไปก่อน เออ ดุกกับจ้อนเอาไว้ โอนมันข้างอ่ะเข้าใจไหมง่ายเขาก่อนสิ เออดุกกับจ้อนไม่ข้างเข้าใจไหมไอ้ไร คนแต่ว่าโอนเบี้ย มันก็พระแต่กูวิทย์เรียกว่า ถึงทีนี้กูให้พระโอนไปขอเริ่มกลางอ่ะ ใครจะไปดูกับจอนเอาไว้ ร้อยจริงเนี่ยผมเออ แค่นี้เออเออเออ อะไรนะ เออ แล้ว ก็เออเออ เออเออ เออ มิ้นตดหนักตุราคิดทุกคน เออ ไปแต่กลับบ้านนะ ไปกลับบ้านผมจ่ายรอบแล้ว ไม่กลับมันทำได้มึงอ่ะ ครับ อย่าดื้อผมพี่นิ้วแต่งไต หัวเปรตนิ้วบาดมันผมมัน เค้กไตจะ ชัด นี่ผมไม่นี่จึงกูแต่งรับ ก้าวก้ากันเลยปล่อย ไป ไม่ครับ กลับบ้านไม่ครับ ดื้อตายเลยพี่นี่ แล้วเปรต กูนอนกับแม่มกลางคืนหลักยกขึ้นแหลก ก็ไอ้พี่นี่น้องตำรองอยู่ปลายตีนกูแหกแกกแกกแกกหลักยกขึ้นแหลก ไอ้ตอนนี้ดีไม่แล กูว่าแล้วเพื่อนนอนแล้วก็เห็นบักยกขึ้นนึก หันพอรู้ว่าผมมึงยกขึ้นไป ใครจะพี่ทองโลกโลกไอ้โต้กับ ลูกพี่โถโลกไอ้โต้ ร้อยวันนี้ก็ เรียนแบบผมปั๊บตั้งเป็น บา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  บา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  บาบาบา บายเยอะกลับอ๋อ บายดีเหลือแล้วไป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  พอเมื่อยามที่คนตั้งหลาย ได้สนทนา เมื่อยามที่คนทั้งหลายได้สนทนา พวงมาลาลอยมาถึง ซึ่งสตา ด้วยแรงบุญมานบนายที่ได้บันดาล จึงลอยป้านมาตกหน้า มานบนายโอ้ นี่พวงมาลัยของใครเนี่ยโอ้ พวงมาลัยร้อย ได้มาแต่น้อยพวงมาลัยนี้ นี่แหละอ้อม โอ้มือ โอ้มจริงหัวเบิด ห้ามเอ้ย พวงมาลัยก้อยสงสัยรถจนกันบนต้น ใครถึงพวงมาลัยลุดมานี่ แล่ดีแต่พวงมาลัยพาวเวอร์ไล่ตาเงิน พวงมาลัย เล่เล่เล่ที่งานเล่ที่หันเล่เจ้ตรงมึงกูใจได้ป่าเวนมา หันเจ้โตผมไม่ได้มาเกี่ยวหูมา โอ้นี่ไง พวงมาลัยนี้เป็นของฟ้าหญิง ศรีสุดาแห่งนครบัวประสาน ใครได้พวงมาลัยจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง พี่ทองพวงมาลัยของฟ้าหญิง พี่ทอง นี่ใช่เจียดว่ากูไม่แกเดี๋ยวครับ หิวกันเหลา พวงมาลัยฟ้าหญิงใช่ ตกตีมึงแสดงว่ามึงได้เป็นพระราชา ให้มานพเป็นพระราชาเออได้แต่งงานกับฟ้าหญิงให้มานพเป็นพระราชากูนายกแก้วปานโรงโต้ยามแหม่ม จัดได้เผื่อนดีเพ่วะดิ กูปั่นโรงปั่นโรงอย่างดีว่ากู กูอยู่นอกรั้ว ยามกู มึงปั่นโรงอย่างดีอันดีเพื่ออำนาจใหญ่อยู่แต่มึง อำนาจใหญ่อยู่แต่กูเพื่อครูใหญ่หน่วยใหญ่แต่เพื่อนในโรงเรียน ครูใหญ่ก็จริงนะกันมึงไม่แต่งใจให้ก็ยืนเหลืออยู่อันแหละ มันเป็นสิทธิ์ได้ก้าวโรงเรียนไหม พี่ทอง พวงมาลัยคว้าหญิงปลุกก็เร็วกว่าว่าแต่ถ้ามึงเป็นพระราชาให้กูเป็นนายกนะ พี่ทองอย่าไปไขว่ขวัญถึงเรื่องนั้นเลย กูนายกไอ้แก้ว จะเป็นนายกแต่ผมนึกไอ้ตายนะ ถ้ากูเด้วัก มึงเป็นนายกแกใกล้ปัญหาได้ได้แกได้ ท่านนายก ในฐานะที่ท่านเป็นคนใต้ ตอนนี้ยางลงราคาแล้วนายกครับ ท่านช่วยแก้ไขที่ยางโลที่บอกแล้ว ท่านจะทำยังไง เรื่องนี้ต้องดูกันไปก่อน เราจะต้องดูว่า ตลาดโลก จะมาเซ็นสัญญา ซื้อยางจากเราเมื่อไหร่ ปลาไม่ติดร่างกันบ้างเลยอย่าแม่ พรำเพอไปแต่ร่างเราอยู่ดุ แล้วท่านจะทำยังไงครับ เรื่องนี้ต้องดูกันไปก่อน ใจได้หมด นายกครับ ตอนนี้ภาคใต้ของขึ้นครับ ภาคใต้ ถ้าผลิตผลได้ขึ้นก็เศรษฐกิจดี อะไรครับ ของขึ้นก็ใช่สิ ถ้าของได้ขึ้นก็เศรษฐกิจดี เพราะเราทำเรือประมง ได้ปลามาก็ต้องขึ้น ขึ้นยังไงครับขึ้นที่แพ ปลูกเงาะก็ต้องขึ้น ขึ้นทำไม ขึ้นเก็บ เลี้ยงกุ้งก็ต้องขึ้น ทุเรียนก็ต้องขึ้น ใช่ไหม มะพร้าวก็ต้องขึ้น แต่ภาคอีสานของลงครับ อ้าว หัวมันไม่ลงหัวแล้วแดกไรอ่ะ จะไปยุ่งไหน แล้วท่านจะทำยังไง ก็ต้องดูกันไปก่อน นี่พี่ทอง เราจะเก็บพวงมาลัยไว้ที่นี่นี่ไม่ได้แล้วพี่ทองครับ ตำปรือครับ เราจะต้องรีบนำพวงมาลัยพวงนี้ไปนครโบราณ เราจะแต่งงานหรือไม่แต่งนั้น ค่อยพิจารณากันแต่ผมคิดว่านำไปคืนให้กับฟ้าหญิงดีกว่า ให้ฟ้าหญิงได้แต่งงานกับคนที่เขามีความสามารถมีวิชาความรู้บริหารประเทศชาติดีกว่า อย่างเรานี่ชายชาวนา ไม่มีวิชาความรู้ รีบนำเถอะพี่ทอง เดี๋ยวเราจะอันตรายไปเถอะ ร้อยแล้วร้อยแล้ว ไม่รู้มาเลยก้องกว่ายิ่งจริงไหม ก็ต้องดูกันไปก่อนเออ ปี กูชอบเราอ่ะ ชอบแต่ร่างเราอยู่ลูก ที่ใจมาแล้วในได้ร่างต้องกำ ท่านนายก ใส่สมมติว่ามึงเป็นนายกเลยที่ ตอนนี้ปัญหารถติดครับ รถติดมากติดมากครับที่กรุงเทพรถติดท่านจะทำยังไงเพื่อไม่รถติด ห้องหัวเตียนออกครับ รับรองรุนตกก็ไม่ติดครับครับขอบคุณครับ พอนำมาลัยไปปารา ในครานี้ นำมาลัยไปปาราในครานี้ ชวนสองปีเดินมา ตัดป่าใหญ่ เห็นไปมองแก่งาบัดนี้ยังงาเลย แต่จำต้องไปไกลจาก เมื่ออยากจน แก่ต้มเคยที่เราเคยได้งาใจ แต่บัดนี้จำจากไป เมื่อคิดละใจมองมอง กอดมาลัยในปุราและป่าตนจะตั้งแกพลมานบใน พอจะตั้งใจเจ้านา และตั้งเหตุผลมานบใน พอหรือใจเจ้านา ที่นี่คือนครยักษ์ลับตะวัน ที่เมืองยักษ์แห่งนี้ก็มียักษ์เขโลเป็นผู้ปกครองดูแลบ้านเมืองของมัน เมียรักของมันสิ้นชีวิตไปแล้ว ทิ้งไว้แค่เพียงพยานรักคือนันทคูณลูกชายแล้วก็ตาลตะวันลูกสาว วันนี้ตาลตะวันไม่ปรากฏแก่สายตาท่านผู้ชม ทรงหน้ายักษ์เขโล มีแค่เพียง ยักษ์นันทคูณลูกชายเท่านั้น วันนี้ นันทคุณมีเรื่องอะไรที่จะพูดคุยกับยักษ์เขโลผู้เป็นพ่อ ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมา พอหลับตะวันงัลตะปาน นี่คือติลทานยักษ์ หลับตะวันงัลตะปานติลตาลยักษ์ อาณาจักรที่กว้างใหญ่ ปลอดใจเราเคยกำมากิ ไม่มีชาติในแค่ลูกได้บาตอริด ทั่วเป็ดติดหรือจบ มาสยับกับจอมยักษ์ ตั้งอิลพลมยมนาจูนาคาราช แกัดกยาดกากลุกงาน ไม่เคยกากันกะ คือชื่อมันมาสว่ามีบัก หกชื่อยักษ์และยอมแพ้ แกเดชฤทธิ์แต่เต้าจะแร่แกจะแร่ พอลูกหน้าในครานี้ มาตาจะแรกแกจะราลูกหน้าในครานี้ กำลังพอที่แกมี ในตอนนี้เหลือเพียงนี้ อยากให้ลูกนันดาคุณก็พอนั้นได้มีฤทธิ์ พร้อมงามพิษตานตะวัน ไงลูกสาวนั้นได้มียศ เป็นไงนันทคุณ สวัสดีพ่อ วันนี้แกแต่งตัวหล่อเหลาแกจะไปไหนด้วยเนี่ย นี่พ่อยังไม่ทราบหรอกนะว่าวันนี้ข้าโชคดี ความขวัญของข้ามันกำลังจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วพ่อ มันไม่เป็นความขวัญที่เลื่อนลอยแล้ว นี่มันหมายความว่ายังไง พ่อได้ข่าวที่นครโพประสานหรือเปล่าพ่อ ตอนนี้ที่นครโพประสานก็ประกาศว่าฟ้าหญิงกำลังเสี่ยงพวงมาลัยขึ้นไปบนฟ้า หากใครได้พวงมาลัยคนนั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง แล้วแกไม่ได้พวงมาลัย แกจะไปแต่งงานกับเขาได้ยังไงพ่อ มนุษย์ตัวมันเล็กกว่าเราเยอะ พละกำลังมันสู้เราไม่ได้ ข้าทราบข่าวว่าไอ้มนุษย์ผู้หนึ่งมันได้พวงมาลัย มันเป็นใครมันชื่อไอ้มานพ เพราะฉะนั้นข้าจะต้องรีบเดินทางไปขวางหน้าไอ้มานพผู้นี้ แย่งชิงพวงมาลัยพวงนั้นเป็นของข้า แล้วข้าจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงข้าลาคอนพ่อเอา และจอมยักษ์มาปักกลางปราสาท บุตรมามาตีรุด บัดนี้ไม่หยุดนะ ถือว่าตัวกูเป็นมารนี่จังจานใจ ไม่แข็งกลัวอะไร ในผู้คน ชุดมุ่งหวังของที่ได้กายกว่ายิ่ง เพราะทุกสิ่งที่หวังไว้ แก่จำไม่มาลายอ่อน นันดาคุณมาราริปาตนและตั้งเกตพ้นมารา เพราะเรื่องข้างหน้านั้นยังมี จะตั้งเกตพ้นลูกมารา เพราะเรื่องข้างหน้ามันยังมี